กล่องนี้จะเป็นออเดอร์ของจังหวัดยโสธรพี่น้องขออนุญาตบ่ให้เห็นชื่อเพิ่นเบอร์โทรแล้วก็บ้านเพิ่นเนาะ อันนี้เราสั่งเราจะเอาไปปลูก อันนี้จะเป็นของกาญจนบุรี กาญจนบุรีนี่เราจะขอแบบเป็นไซส์ใหญ่เลยว่าซั่น ก็เลยคัดหัวใหญ่ให้เพิ่นเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นของศรีสะเกษ กล่องกล่องใหญ่นี่คือเป็นของจังหวัดยโสธร เราจะสั่งเป็นหัวน้อยพี่น้อง หัวน้อยนี่จะได้หลายแรง เวลาเราเอาไปปลูกจั่งซี้พี่น้องได้เป็นแปลงสองแปลงเลยเนี่ยค่ะ เวลาปลูกเราให้เราลง ลงปลูกแค่สองต้นแบบนี้พี่น้อง เราก็ปลูกแค่แค่สองต้น แล้วต้นเพิ่นก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หัวเพิ่นต้นเพิ่นก็จะใหญ่แบบนี้เลยพี่น้อง ถ้าอยากให้ต้นน้อยให้ปลูกถี่ อยากให้เพิ่นต้นใหญ่ก็ปลูกห่าง สำหรับคนใดที่มักแบบอยากได้หลายหลายพี่น้องมันก็คุ้มก็คือหัวน้อยจะคุ้มกว่า แต่ว่าสำหรับคนใดที่เพิ่นมักหัวใหญ่มันก็จะได้น้อย ก็เอาเป็นหัวใหญ่ไป อันนี้พอเราไปปลูกจั่งซี้พี่น้อง บ่แม่นว่ามันจะหัวน้อยจั่งซี้เดะค่ะ มันหัวใหญ่คักเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนี้เราปลูกถี่สำหรับคนที่เพิ่นมักหัวน้อย เพราะเวลาลูกค้าโทรมาสั่งจั่งซี้แต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะ บางคนเพิ่นก็มักหัวใหญ่ บางคนเพิ่นก็มักหัวน้อย เราก็เลยเออเฮ็ดเป็นสองแบบมาเอา ว่าผู้ใดมักแบบใดก็สั่งได้นะคะ เราก็จะคัดให้จัดให้ตามที่ลูกค้าเพิ่นบอกมา แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้ไปหอมบัวเลยไปปลูกไปเฮ็ดเป็นสายพันธุ์ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อหรือว่าสอบถามได้เด้อพี่น้อง